Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคนะคะ
โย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 
<laughs> ไม่ใช่สิ ต้องพี่พีตุเตตุเตนะจ๊ะ
โอเคไฟ
ตุเตตุเตนะคะ
ไอ้ ยะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ปุ่มหรรษาสุดฮาฝึกภาษาไทยสุดเพลินอีกแล้วนะจ๊ะ
ผ่าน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 
วู้ฮู้
ฮู
โอเค พี่ขวัญบอกเลยนะคะ วันนี้ต้องชนะ
สองพันที่ผ่านมาพี่ขวัญจะพูดคำอะไรไม่รู้ไปสองคำอ่ะมีน้องๆเมนด้วยนะ
อะไร คนมันก็แค่แบบพูดผิดมันดัดฟันไง
โอ้ยอ้างดัดฟันไปโละออกไป
จริงๆ ดัดฟันแล้วมันแบบทำให้พูดผิดคุณ จริงๆ
ไปโละออกแล้วแบบ
<laughs>
พอจะแคปโปรเจกต์เนี้ยไปลบออกพอแคปจบปุ๊บไปดัดใหม่
ขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย
ไม่ ไปแล้วเฮ้ยตามมาได้ไง
เฮ้ย อุ้ย กดอันไหนอะสตาร์ท
อันไหน อันไหน
อันนี้ปะ
อันนี้มั้ง เอาโอ้ warning 3อ๋อมา
มาแล้ว มาแล้ว ไทเกอร์
ไทก้า
เลเวล1 มาแล้วครับ พี่ขวัญต้องรีบหาก่อนเลยครับ ไม่ได้บอกเลยว่าจะต้อง
เอ๊ะ
จัดหนักจัดเต็ม เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งเจอดิ
เอ๊ะ ที่มันรูอะไรอ่ะ
เอ๊ะ อะไรอะ อะไรอะ
เธอเจอรูอ่ะ
อะไรอะ ลูเยิบ love you
แล้วมันต้องมี something
ลูเยิบ love you ไงจ๊ะที่รัก
เพราะมันต้องมี something ในรูเดี๋ยวเธอ
มันอาจจะไม่มี something ในรูก็ได้ ทำไมต้องแบบว่ามีรูแล้วต้องมี something อะ เพราะอะไร
มันทำมาขนาดนี้แล้ว
โอ้ยมันจะทำหลอกคนโง่อย่างโอเคโอเคก็ได้
ปากดีปากดีนะเพนะ
โอ๊ยทำไมรู้สึกมองไม่เห็นนะคะ
มองไม่เห็นก็คือไม่เห็นไง
มองไม่เห็นโอ๊ยเห็นแล้ว
หรือว่าเขาลืมทำปุ่ม
เห็นแล้ว เห็นแล้ว อ้า เย้ วู้ฮู้
เฮ้ยด่านบรานด่านบรานคืออะไรวะแปลว่าอะไร
เฮ้ยบ้านสวยมากเลยอ่ะ
เตงเราติดตรงเนี้ยไม่เข้าไม่ได้อ่ะ
มันไม่ให้เข้าหรือเปล่าเธอ
ให้ลองดิ
อ๋อ มันไม่ให้เข้านี่ไง มันมีบล็อกขาวๆวางอยู่ เธออาจจะมองไม่เห็น
ไอ้บอกพวกนี้คืออะไรเหรอถึงห้ามเข้าอ่ะถึงห้ามได้
ไม่รู้มัน ก็คือมันเป็นบล็อกที่บล็อกไง มันก็เลยห้ามเข้า <laughs> โอเคปะ โอเคปะ
ไม่โอ
รู้สึกว่าข้างนอกนะคะ จะเป็นบ้านที่มีฟาร์มเนาะ แต่ว่าเราไม่เห็นว่าปุ่มอยู่ตรงไหนเลยอะ เราจะเดินสำรวจข้างนอกก่อนนะคะ พี่พีนี่เขาไปสำรวจข้างในแล้ว
เราอยู่ข้างนอก
ตุดุมตุดุมตุดุม ข้างนอกตรงไหน
ใครอยู่ข้างใน
อ๋อ อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
อ้าว ไม่รู้ คิดว่าอยู่ข้างในบ้านนี่ เอานะคะเอานะคะ
เฮ้ย เอ้ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยโอเค
อึ๊บ ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปมีบันไดก็ไต่นี่คืออะไรเนี่ย
ฮะ
ว่าข้างบนนี้มันคืออะไรนี่ นี่เธอก็กระโดดขึ้นมาดิ
เออขึ้นไม่ได้อ่ะ
อันนี้ไปไม่ได้มั้งเนี่ยรู้สึกมันจะมีบล็อกสีขาวปิดไว้อยู่เราเดินไปไม่ได้อะตรงนี้เขาไม่ให้เดินหรอก
อ๋อเหรอ แล้วทำมาไว้ทำไมวะ
ก็ทำมาเพื่อความสวยให้ขึ้นมาสำรวจข้างบนนิดนึงแล้วก็ไม่มีอะไรให้เราลงไปข้างล่างต่อ
โอ้ โกหกหลอกลวง
ได้ฮะเดี๋ยวพี่ขวัญจะอยู่ชั้นนี้นะเราจะดูดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนปุ่มของเรา
ปุ่มของน้องเค
ดุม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 ปุ่มของพี่ขวัญตั้งหากเรา
ปุ่มอยู่ไหน
โอ๊ยตก
ถ้ามองไม่เห็นอ่ะ
เราว่านะมันอยู่ข้างบนเมื่อกี้แหละเพราะข้างล่างสังเกตแล้วมันไม่เห็นเลยอะ
เหรอ เหรอจริงป่ะ
คิดว่าน่าจะใช่
งั้นก็ ใครดีใครได้ดิงั้นนะโอเคเราขึ้นมาแล้ว
อ่อนให้โอเคก่อน อ้าวขอโทษเยี่ยมหยิบปุ่มไหม
ถ้าไปเหยียบทำไม
<laughs> ขอโทษ เดินเหยียบปุ่มเฉยๆไง
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้า อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงกองหญ้าบนชั้นสอง
กองแก้วชั้นสองเฮ้ยเธอดูดิเธอกด F5 ดู
เฮ้ยเออว่า
<laughs> โอ้ยด่านนี้เท่จังโห
เฮ้ยเธอลองกระโดดโอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลอยได้ด้วยโอ้
เราอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยบนดวงจันทร์
โหนี่คือบนดวงจันทร์เหรอนี่เราเป็นคนไทยสองคนที่มาสำรวจดวงจันทร์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เย้โหสุดยอดไปเลยนะคะโหด่านนี้แบบ epic มาก
เก น เราจะเก็บหินดวงจันทร์ไปฝากบ้าน
epic สุดๆจริงปะเออหินดวงจันทร์อยู่เต็มเลย
โอ
แล้วปุ่มมันอยู่ตรง้ไหนเนี่ย
ฉันขอกระโดดก่อนนะเคเอ็น
เธอจะกระโดดขึ้นไปดูอะไรหรอ
ฉันไม่หาเดือไม่หาแล้วฉันก็กระโดด
<laughs> เธอจะกระโดดเล่นแล้วเหรอ เธอจะไม่หาปุ่มแล้วเหรอเฮ้ยแล้วมันจะกระโดดขึ้นไปข้างบนยังไงอะมันต้องมีทริคแน่ๆเลยเนี่ย
ใช่ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า
เธอเห็นปุ่มบ้างหรือยัง
เราเห็นแล้วหรือเปล่าวะ
ไหนไม่ใช่หรอกโอเคตาฝาด
งั้นเหรอ
ใช่ <laughs> เราต้องตามเคไปนะเผื่อโอเคเจอ <laughs> จะไปแย่ง
มันขึ้นไปยังไงอ่ะ มันขึ้นยังไงอ่ะ
เราว่าไม่น่าจะอยู่ข้างบนนะ
เราว่าอยู่ข้างล่างเชื่อเราไหม
ใช่เพราะว่าเรากระโดดขึ้นไปไม่ได้อะ อาจจะอยู่ตรงไหนสักมุมหนึ่งต้องดูดีๆนะคะเอ๋
เออเออ
เมื่อกี้ที่เธอเจอมันเป็นปุ่มอะไรอะปุ่มไม้ปุ่มหิน
เปล่าอ๋อที่เราเจอเหรอปุ่มไม้
ใช่เออที่เราเจอด่านแรกก็ปุ่มไม้เหมือนกันแต่อันนี้จะปุ่มหินก็ได้นะ
เฮ้ยเอ๊ะ เอ๊ะอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในไหน
เหมือนเราเห็นอยู่ข้างใน
แล้วมันจะเข้าไปยังไงอะ อ๋อรู้แล้วนี่ไง
เฮ้ยขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ไหนอะปุ่มไม่เห็นมีปุ่มเลย
เออว่ะทำไมเราเหมือนเห็น
โอเคโกหกอะ โอเคขี้โกหกอะไม่เห็นมีปุ่มตรงไหนเลย เป็นไงเป็นไงข้างบนมีอะไรไหม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยร้อน เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมเธอกระโดดแล้วแบบ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเต็งทำไมเต็งกระโดดสูงขนาดนั้นน่ะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ยทำไมเต็งกระโดดสูงอย่างนั้นน่ะ
แล้ว อ๋อเราโดดจากที่สูงแล้วเราตกมาเจ็บมันก็จะเด้งให้แต่ว่าอาหารมันไม่มันลดเรื่อยๆอ่ะเตงเขาก็ยังไม่เจอปุ่มอยู่ดีนะ
เพราะว่างั้นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วแหละมันอยู่ที่อื่นแน่ๆเลยมันอยากให้เรากระโดดสำรวจด่านอวกาศนี่ยากจริง ทำ
เออ
กระโดดไว้กระโดดไว้
เฮ้ย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
มันจะถึงไหมเนี่ย
จะทำได้ไหม <laughs> ทำได้หรือเปล่าตื้อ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  เฮ้ยเกือบ
เออ
อย่างนั้นแหละโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วอีกสักรอบไม่ได้
เออ ไม่ได้แล้วอ่ะ
<laughs> ถ่านหมดถ่านหมด
เออ ไม่เอาแล้วเธอ
<laughs> กระโดดไม่ถึงใช่ไหมเธอ
โคตรเหนื่อย
โอ้มันยุ่งยากอ่ะหาปุ่มไม่เจอทำไงอ่ะ
อยู่ไหนวะ
โอ้ย เดี๋ยวนะเอ๊ะเต้งทำไมในตัวเขามีปุ่มอ่ะ
หืมเธอเสกมาปะเนี่ย
มันบอก can be pressed on ตึ๊ก
อ่ะ
ตาดา
เฮ้ยแล้วมี
เธอก็มีเหรอ
Can be placed on block of iron
อ๋อให้วางบน block of iron ข้างบนข้างบน
นี่ปะ
ข้างบนในนี้ข้างบนในห้องเนี้ย เอ้ยโอเคได้ดิแต้มเนี้ยโอ้ยทำไมเคนโง่จังเลยลืมอ่าน
ไหนข้างบนไหน
<laughs> นี่ไง iron น่ะเนี่ยตรงกลางนี่แหละวางไว้เลย นั่นแหละ
เออ
เห็นไหม <laughs> คืออย่างนี้ค่ะคือมันมีปุ่มให้ทุกคนใช่ไหมแล้วก็คือแค่ให้ไปวางใน block of iron ซึ่งเราโง่
มีหาตั้งนานอ่ะ
<laughs> วิ่งไปเถอะโอ้โหแค่นี้ก็มอบให้แก่พี่โอเคแล้วกันนะคะว่าพี่ขวัญก็โง่เอง <laughs> ดันไปวางซะแบบบนพื้นซะงั้นโหไม่ได้อ่านไง เออแย่แย่แย่
มันอยู่ไหนเนี่ยอาจจะอยู่แถวนี้
หาใหม่ครับปุ่มอยู่ไหนครับแน่สำรวจตัวแป๊บหนึ่งไม่มีครับโอเคครับ
เราสำรวจแล้วเฮ้ยเธออะไรอ่ะซอมบี้
<laughs> อะไรอ่ะอ๋อสปาซอมบี้
กวนสเปล
สปาพี่ซอมบี้ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้หรอกเราว่านะมันอาจจะง่ายเกินไปถ้าอยู่ตรงนี้น่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ดัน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 ดาดัน
มี ลาวา
ดันดันดันดา มีลาวานะคะ
มีวารา
มีลาวาหูเดินไปนี่จะเจ็บไหม
มัน ลึกจังเลยเอ๊ะปุ่มอยู่ไหนนะ
มันยังให้ลงไปอีกเหรอเธอ
ใช่
แล้วทางเมื่อกี้มีไหมหรือว่ามันลงมาได้ทางเดียว
เรามาได้ทางเดียว
แน่ใจนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยมีเพชรด้วยอะ
เฮ้ยเกือบ
<laughs> เกือบตกลาวาใช่ไหม
เอ๊ะ
มันน่าโสใส มันน่าโสใส
เธอลองลงลาวาไปดิ
อ๋อ
เอเรามองไม่เห็นเลยอ่ะ
เราขอกลับไปทางเก่าที่เขาให้มาแป๊บ นี่เหยียบปุ่มสักอีกรอบหนึ่ง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
ไม่ชอบโอเคพูดเอ๊ะเอ๊ะเลยอะเอ๊ะเอ๊ะเราชอบเจออะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่เหรอเค
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สนใจ
เจ๊
เฮ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจ๊
เจอแล้วเจอแล้ว
เจ๊ยา ไม่คิดไม่ได้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่คิดไม่ได้อ่ะ
มันน่าจะอยู่ข้างในข้างในข้างในต้องหามุมคลิก ใครคลิกใครคลิกแตงคลิกเหรอ
เราคิดเราคิดเราคิด
โอเค ยอมยอมก็ยอมโหยอะไรแหวะ เจอแล้ว
จริงเหรอ
เนี่ยอยู่ในเนี้ย เย
ใช่เหรอ่
นี่ไง
ใช่เหรอเฮ้ยทำไมไวจังเฮ้ยแมคโดนัลล์
<laughs> หันมาเห็นพอดีโอ้ยร้านแมคโดนัลล์หนูอยากกินค่ะหนูขอสั่งแมคโดนัลล์หน่อยค่ะทำไมไม่เห็นมีเมนูแมคโดนัลล์เลย
ร้านเธอ ร้านเปิดเถอะ
<laughs> มีแต่ขนมปังอะคุณ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้
โอ
กินกะห้ล่ำปีไม่จ่าย
ย ทำไมเถื่อนจังเลยอ่ะกินกะหล่ำปีก็ต้องจ่ายด้วยนะไม่จ่ายไม่ดีเลย ทำตัวแย่นะเราอ่ะ อุ้ยปุ่มนี่ใช่ไหมไม่ใช่
ครับ
อุ้ยโดนขังลืมในห้องแล้วปุ่มนี้ใช่ไหมไม่ใช่
เอ๊ะมันไม่มีเลยอ่ะติงจ๋า
เอ้ยมันน่าสนใจนะอันนี้เปิดไม่ได้อ่ะเฮ้ยหาไม่เจอเลยอ่ะ
เอ๊ะเราก็ไม่เห็นนะเอ๊ะ
อะไรอ่ะ เคอย่าเอ๊ะบ่อยได้ไหม
เจอแล้ว
ผ่านแล้วนี่ไงด่าน7
อ๋อ
เฮ้ยโอเคได้คะแนนไปอีกแล้วอ่ะ
เออ เธอได้อันเดียวปะ
เข้าใจอ่ะเราได้2อันเดี๋ยวค่อยไปนับอีกทีในคลิปนะ <laughs>
สองอัน
เฮ้ยด่านนี้รู้สึกว่าโอ๊ยเจ็บ
รู้สึกว่าอะไรไปแอบดูมาล่ะ
รู้สึกว่ามันอยู่ไหนเนี่ย
เอ๋ไม่ใช่ว่าพี่หวานไปแอบดูคลิปมาก่อนเหรอ
มันมีคลิปที่ไหนคะพี่ขวัญไม่เห็นค่ะนี่ไงปุ่ม อ้าว <laughs> ไม่ใช่
ไหน
<laughs> เบลอพี่ขวัญเบลอเบลอว่ารักแถบนะแบบว่ารักเธอไง
กดอะไร เออ เอ๊ะทำไมเราไม่เห็นอะไรเลยนะ
เอ๊ในนี้เหมือนจะมีปุ่มเย้
เฮ้อ
ด่าน lighthouse ค่ะ อุ้ยด่านนี้สวยอันนี้เป็นอะไรหอคอยเหรอ
หอยคอ
เฮ้พี่ขวัญขึ้นหอคอยไปก่อนนะ โอ้หอคอยที่นี่อันตรายมากเลยทางขึ้นดูน่ากลัวมากค่ะ
มิ มิชิมิชิ
อึ๊บ อึ๊บ <laughs> สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าไปก่อนมาก่อนได้เปรียบมาก่อนได้เปรียบมาก่อนได้เปรียบ
ไอ้ตกอีก ไอ้ตกอีกแล้ว
<laughs> มาก่อนได้เปรียบอู้ กับผมขึ้นมาบนสูงสุดแล้วครับกระโดดกระโดด
เองมันไม่ต้องโดดเลยใช่ไหม ทำไมเราไม่เห็นต้องโดดเลย
ไม่กระโดดเธอถึงตกไงต้องกระโดดสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะ
ไอ้ที่เราโดดอะเราตก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราว่าเราว่าเราว่าเราเจอ
เฮ้ยเธออย่าเจอเลยเธออย่าเจอเลย
เราว่าเราเจอ เราว่าเราเจอ something
เธอไม่ต้องเจอหรอกเธอจะเจอทำไมล่ะโอเค
อ้าวถามหมาหมา
<laughs> เธอไม่ต้องเจอหรอกเราไม่อยากให้เธอเจอเลยนะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
<laughs>
ไม่นะ ชีวิตมันเศร้า
Airplane crash
เฮ้ย
เครื่องบินตก
โอ้โหดูน่ากลัวมากค่ะ
โอ้ เฮ้ยเธอเราปล้นเสื้อศพมาได้
โอ้ยเธออย่าปล้นเสื้อเขาสิ ทำตัวแย่นะเราอะ
โอเคไม่ได้
<laughs> เอาเก็บไว้ให้เขาแบบตายอย่างแบบมีเสื้อผ้าหน่อยก็ยังดีนะคุณ
เสื้อเขาหายไปแล้วอะ
นี่เรามาดูนักบินอุ้ยนักบินหัวขาดอะเต็ง
เอ๊ะ เอ๊ะเขาเจอแล้ว
เฮ้ยเต็งไม่ต้องเจอหรอกเต็ง
โอ้ยไฟไหม้ตูดไฟไหม้
<laughs> เขาเจอแล้ว
เจ๊ขี้โกงอ่ะ
<laughs> สรุปเมื่อกี้ก็โอเคได้แล้วกันนะคะเราไม่อยากแย่งพี่เคนะคะ โอ้วันนี้ปั๊มน้ำมัน
อ่าเธอจะเอาก็ได้นะเราคิดว่าเราชนะอยู่แล้วแหละ
ปั๊ มน้ำมั น แหมเขามีการอ่อนให้ใช่ไหมคือไม่ใช่หรอกกลัวน้องๆด่าไงเพราะไปแย่งพี่เคไง
<laughs>
<laughs> ก็เลยแบบ
อย่าไปด่านะถ้าแบบเราเต็มใจให้เราเต็มใจให้อะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่อยากแบบ ไม่อยากให้น้องๆด่าอะไรอย่างงี้
น้องก็อย่าด่าพี่ขวัญนะพี่ขวัญเป็นแฟนสุดที่รักพี่พีแต่น้องๆด่าพี่พีกันเต็มเลย
<laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะมันเหมือนจะมีอะไรนะเอ๊ะนี่ไงเจอแล้ว เย้วู้
อ่า อะไรอ่ะ
ดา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 หุยรถเต็มไปหมดเลยเธอ
มีปุ่มยาน
อันนี้มันรถ
ปุ่มประ
ยานบ้าเลย <laughs>
ปุ่มประตูเหรอ อ๋อล้อรถใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนดักอะไม่รู้ว่าปุ่มไหนเราคือปุ่มที่มันคือใช่ไงเราต้องดูไปเรื่อยๆไงโอ้โหแล้วมีเราตั้งหลายคันกดมันทุกปุ่มไปแล้วจังหวะนี้ทำเวลาหน่อย
กูกดไม่ดู
กดไม่แน่นะคะอาจจะไม่ได้อยู่ตรงรถก็ได้ <laughs> กด
แล้วว่าใช่
เอ๊ะเราว่าจะไม่ใช่ก็ได้นะ
แล้วมันต้องใช่
นี่เราจะถึงคันสุดท้ายแล้วนะเอ๊ะคันนี้เข้าไปได้นะ
เออใช่ใช่ มัน
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร อันนี้ไปไงอ่ะเอาติดอ่ะ
ไปไงอ่ะเหรอ
แน่
เราคิดจะแถลงให้เอ
<laughs> ไปด้วย
ง
<laughs> อู้ ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะเหมือนโดนหลอกให้เข้ามานะไม่เห็นอะไรเลย
เองเขาจะม่องแล้วอ่ะ เอ๊ะ มันไม่มีอ่ะแล้วเราจะออกกันไง
นี่ไงกระโดดขึ้นวันนี้
เอาทางนี้ เฮ้ยนี่ อ้าวไม่ใช่อ่ะ
อ้าวไม่ใช่โดนหลอกอ่ะ เฮ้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 อยู่ไหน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 
อ่ะแล้วอันนี้เราจะออกกันไงอ่ะ ชิบะแล้ว เจ๊
<laughs> มันนี่ไงก็มีทางออกของมัน ขอยืมตูดขึ้นหน่อย
ไหน
<laughs> ขอยืมตูดขึ้นหน่อย ขอยืมหลัง
<laughs>
ขอยืมหลังหน่อยต่อตัวต่อตัว ขึ้นไม่ได้ค่ะ
คือ ไม่ได้ละ game mode ได้ไหมเขาบอกถ้าติด game mode ได้
ใช่ ถ้าติดก็คือ game mode ออกไปได้
ใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเราไม่ผิด
โอเค งั้นเดี๋ยวเรา TP ไปหาเธอ
แล้วมันอยู่ตรงไหนงา
อยู่ไหนเนี่ย มันอาจจะแบบ เราอาจจะพลาดไม่ได้กด อ่ะ
เฮ้ย
เขาผ่านแล้ว เย้วู้
อ้าวได้ไง
ฮู้ฮู้ มันอยู่ตรงล้อรถนั่นแหละ เราลืมกดแน่ๆเลย
โห
โอ้โห
โหด้าน
โอ้โห ด่านนี้ แล้วปุ่มอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเธอเราชอบจังอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ทำไมหน้าทุกคนแบบ ดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ น่ารัก
เขาเชียร์กีฬากันอยู่ไง
ได้ ปุ่มอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห ปุ่มนี้ต้องแบบพลิกแผ่นดินหาเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห
หายากมาก
เก้าอี้อย่างเยอะอะ
หายากมากใช่ กรรมการคะ อยู่กับกรรมการหรือเปล่าคะ
ไม่ ปริด
เยอะ
ปิดปีปิดประดิษฐ์ติดติดติดชึงตึงตะตึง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 
อันนี้ห้องอะไร
เอะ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 
ห้องดำเข้าไปไม่ได้อ๋อ
เจอแล้ว
อ๋อ โอเคชนะใช่ไหม ไม่ แพ้อีกแล้วเหรอ
เราบอกแล้วมันอยู่ที่บนนั่งโอ้โหไม่เชื่อเรา
โห ใครจะรู้เล่า ทำซะเยอะขนาดนั้น แล้วมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเราเห็นตรงที่มันแบ่งทางไหมแบ่งไม่ให้เดินไป
อยู่ข้างๆที่นั่งเหรอ อือฮึ อ่ะฮะ
เออมันอยู่ข้างนั้นแถวๆนั้นแหละ
อ๋อ
เก้าอี้ตรงฝั่งนั้นแหละ
พี่ขวัญก็เดินมั่วหมดเลยค่ะ
<laughs> โอเค คนแพ้ก็ต้องโดนทำโท
ไม
ษ
่
เจ๊งเลิกเหยียบที
<laughs> ขอชอบพู นี่ตรงนี้เขาทำไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ว้าวมีได้
สวยมากเลย นี่เราจะมาพูดกันตรงนี้ดีกว่า โอ้
เออว่ะ
ดูดิ สวยเนาะ
เออเอาคำนี้คำน่ารักน่ารักแบบไม่มีคำแบบหยาบคาย นะยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิง ต้องออกให้ถูกด้วยนะรอเรือ
<laughs> ยากค่ะ บอกเลยว่ายากมาก เพราะพี่ขวัญพูด ลิงลิงยักษ์ยักษ์ไม่ค่อยได้นะ จริงๆ ถ้าต้องพูดเร็วอ่ะ ขอแบบโหมดธรรมดาแต่ห้ารอบได้ไหม
ยักษ์ ไม่ได้
ไม่ต้องเร็วมากอ่ะ
เอากลางๆ
คือจำไม่ได้ด้วยจริงๆประเด็น
จำไว้ว่ายักษ์รักลิงแล้วก็สลับกันลิงรักยักษ์แล้วก็มันจะเป็นแบบลิงน่ารักแล้วก็กลับมา ยักษ์รักลิงเหมือนเดิม
อะไรวะ ยักษ์รักลิง ลิงยักษ์ยักษ์ ลิงน่ารัก ยักษ์รักลิง <laughs> ยักษ์รักลิง
<laughs> ผิด
เอ้ย ยักษ์รักลิง ลิงรักยักษ์ ลิงน่ารัก
ต้องเร็วๆ
ยักษ์รักลิง
ให้อ่านแล้ว
ยักษ์รักลิงยิงน่ารัก
เอาเร็วอีก
ยุกยักยัก ยุกยักยิง ยุกยุกยุกยิง ยิงยิงยงยงยักยัก ยุกรักยิง
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเอาไปเลย
<laughs> มันยากอ่ะ เปลี่ยนประโยคใหม่อะค่ะ
ยักษ์รักลิง ได้ถ้าเปลี่ยนประโยคใหม่คุณต้องโดน
มีสิทธิ์เปลี่ยนประโยคใหม่อะค่ะ
คุณต้องวิ่งไปกระโดดแมปเดี๋ยวนี้ฮะ Let's go
จริงเหรอคะ Let's go โปเกมอนโปเกมอนปีบะนาวคางูตูตูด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 ูไปแล้ว
นั่นแหละ
ไม่ตายค่ะเพราะหนู game mode อยู่เอาตาย
เปลี่ยนเป็นง่ายๆก็ได้ระนองระยองยะลา
ระนองระยองยะลา
ห้ามอ่านอันนี้ห้ามอ่าน
ระนองระยองระยาระนองระนองระยองระยาระนองระยองระยาระนองระยองระยา
ห้ามอ่านถ้ารอด ผิด ผิด ยะลา ยะลาไม่ใช่ระยา
ระนองระยองยะลาระนองระยองระยาระนองระนองโอ๊ย
<laughs> แล้วฮะ
โอ๊ยมันยากจังอ่ะระนองระยองยะลาระนองระยองระยาระนองระนองยะยาระนองระนองระยา
ระยา ทำไมรอบแรกได้อ่ะ
ก็รอบแรกมันได้แต่พอมันเร็วมันจะไม่ได้ไง
ไม่ต้องเร่งเดี่ยวเร็วเท่าเดิมอ่ะไม่ต้องเร็วขึ้นอ่ะ
โอเคระนองระยองยะลาระนองระยองระยาระนองระนองระยาระนองระยองระยาระนองระยองระยา
<laughs> ระยาทำไม ยะลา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 ไม่ใช่ระยา
ระนองระยองยะลาระนองระยองระยาระนองระนองระยา
<laughs>
ยอมค่ะไม่ได้ค่ะ
โอเคเปลี่ยนประโยคอาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย
โอ้ไม่เอายาวได้ไหมอะ
งั้นหูชยะหูชยะ
ตัวเองก็พูดไม่ได้อย่าให้คนอื่นพูดเลยจริงๆ
หูสยหูฉลามสยามรูท
หูสยาม
สยามรูท เต้ออกมาได้ไงอ่ะ
ก็เดินออกมาไง เรา game mode อยู่
หูแสเอ้ย
ถ้าตราบใดเอางี้ถ้าตราบใดที่คนให้พูดยังพูดไม่ได้คำนั้นถั่วไม่เอาโอเคไหม
หูฉลาม เอาไป หูฉลามสยามรูทนะ หูฉลามสยามรูทหูฉลามสยามรูทเป็นไงได้ ทำเลย หูฉลามสยามรูท หูฉลามสยามรูท
โอเค หูฉลามสยามรูทหูฉลามฉลามจูดหู
<laughs> ฉลามดูเฉยเลย
โอ๊ยเพราะเล่นดัดฟันทั้งนั้นเลยทำไมพี่ขวัญพูดไม่ได้เนี่ย
เร็ว
หูฉลามสยามรูทหูสยามสยามรูทหูฉลามฉลามยุด พูดได้ไม่เกิน2 ครั้งอะจริงๆ
สมาธิไปไหนหมดฮะ KNcrazy
ไม่ได้อ่ะเธอต้องเอาแบบที่มันประโยคง่ายกว่านี้ไม่เอาแบบเป็นเล่นคำอ่ะเรารู้สึกว่ามัน
มันไม่มีมันเป็นอย่างนี้หมดให้ทำอย่างนี้
มี ง่ายๆแบบยานัดหมอมีอะไรอย่างเงี้ยเราได้ <laughs> หูฉลามสยามรูทหูฉลามสยามรูทหูฉลามฉลามฉลามหน่อยอีกรอบ
ฉลามอีกแล้วว่า คำที่สามเธอชอบฉลามฉลามอ่ะ
<laughs> ก็มันงงอ่ะ
เอาใหม่ใจเย็นๆดินึกคำมาได้ใจ
ไหนเต้เราพูด3 รอบดิ
หู เอ้ยจะขำเฉยเลยหูฉลามสยามรูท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 หูฉลามสยามรูช
หูฉลาม หูฉลามหูฉลามฉลามดูด
หูฉลามสยามรูทหูฉลามสยามรูทหูฉลามสยามรูทไง
เฮ้ยทำไมได้อ่ะ เพราะเราดัดฟันน่ะจริงๆ
ไม่เกี่ยว
เราต้องขอตังค์เคมาถอนฟันเอาแล้ว
โอ้ยเธอไม่ได้เลยงั้นเอารถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
ฮะ
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็กรถยนต์ล้อรางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็กรถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็กรถยนต์รถรางรางล้อเหล็ก
โอเคโอเคสมาธิสมาธิ รถยนต์ล้อยางรถยางล้อเหล็ก รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็กรถยนต์ล้อรางรถราง
ล้อเหล็ก
ขอพี่ขวัญเลือกเองได้ไหม สักประโยคนึงจะโชว์เทพซะหน่อย
ไม่ได้ อ่าให้ยอมอันหนึ่ง
เอานี้แล้วกันนะคะชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวชามขาวชามขาวคว่ำค่ำ
เราเลือกให้เองดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วเอาอันนี้ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์ปิดประตูเบิดปุด
อ่าฮะ
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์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 
เออเออเออให้
Oh my gosh
โอเคอันนี้ต้องได้นะอันนี้แหละอันเอาอันสั้นๆอาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย
อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย
เออ
<laughs> โอ๊ย
เออ
ฉันว่าข่าวนั้นต้องออกมาแน่นอน
<laughs> ดูสิ
โอ้ยยากจุงเลยอ่ะโอเคอาเฮียหลีเอ้ยเอาใหม่เดี๋ยว
อาเฮียหลี เหนื่อยจัง อาเฮียหลี
อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮียอาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮียอาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮียอาเลียฮีเป็น อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮียอาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮียอาเลียหีเอ้ย ไหนโอเคพูดสิ5 รอบ
อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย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 
ได้ไงอ่ะถือว่าพี่ขวัญไม่ผ่านแล้วกันนะคะพี่ขวัญยอมยังไงน้องๆก็คิดบทลงโทษมาแล้วกันนะคะ
เอาโง่อะไรวะ
เออเศร้า เขาพูดแล้วเขาไม่ได้อ่ะถ้าไม่ได้เกิน3
อะไรวะ
รอบอ่ะ3 รอบปุ๊บไปเลยจะเป็นอาเรียทันทีนะคะตามนั้นแหละ
ทำไมเฮียเอ็นทะลึ่งตึงตัง
เออไม่ได้ทะลึ่งตึงตังแต่มันลิ้นมันพันแล้วมันก็พูดออกมาเองอะค่ะ
เฮียหลีเรียบร้อยแล้ว ทำไมตัวมันใหญ่ขึ้นวะ
<laughs> อาเลียหีเอ้ยอาหลี
โอ
โอ้ยอาเฮียหลี
เค
โอเคอาเฮียหลี
เรียบร้อยเสร็จแล้วอาเฮียหลีโอเคไงก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันบ้างนะครับยังไงก็คลิปบทคำโทษให้พี่ขวัญด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะพี่ขวัญเป็นคนพูดไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
วันนี้ก็ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ใช่แล้ว
ทั้งหมดขึ้นอยู่บนหน้าจอสามารถกดได้เลยยกเว้นกระดิ่ง
เย
นะครับจะอยู่ข้างๆปุ่ม
้
Subscribe โอเควันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายอยู่
บ๊ายบายจุ๊บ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